เอาละครับพากลับมาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศกันอีกรอบหนึ่งนะรอบนี้ก็ถือว่าสรุปผลการชั่งน้ำหนักเช้านี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรครับที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศช่อง JKN ถ่ายทอดวันนี้หกโมงสิบห้านะครับหกโมงสิบห้านาทีครับอ่ะมาดูหน้ากระดานกันหน่อย จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ครับเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาวันนี้วันจันทร์ที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะแม่แป๊บๆจะกลางเดือนอีกแล้ว มาดูคู่แรกครับชิงแชมป์ประเทศไทยหนึ่งร้อยห้าปอนด์ผาดานแก้วสำริดนี่หนึ่งร้อยสี่นะฮะมาหนึ่งร้อยสามจุดหกครับ พิกัดหนึ่งร้อยสี่นะแต่ว่าชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้านะครับ ผาดานมาหนึ่งร้อยสามจุดหกนี่ขาดไปจุดสี่ส่วนเซมสันสิงห์บลังทองหนึ่งร้อยสี่มาหนึ่งร้อยสี่จุดสองสำหรับคู่แรกก็ผ่านเป็นคนแรกๆแล้วนะครับ ส่วนคู่ที่สองครับชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับของประเทศไทยนะซุปเปอร์แชมป์ครับวูดดี้ชลบุรีพระเล็บซิ่งนะหนึ่งร้อยสิบสอง มาหนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ก็ลดไปลดมากลับมาชั่งใหม่เหลือหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองก็ผ่านฉลุยนะครับ วันนี้กับเจอกับ เรียวยะครับเอวะสปอร์ตยิมจากประเทศญี่ปุ่นครับ หนึ่งร้อยสิบสองก็มาหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองสำหรับเรียวยะหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองหมายถึงตอนสอบนะฮะกลับมาชั่งจริงก็ผ่านฉลุย มาดูคู่รองหน่อยเพิ่งผ่านสดๆร้อนๆครับฉลามทองสิงห์มาวินครับ หนึ่งร้อยเจ็ดนะหนึ่งร้อยเจ็ดนะวันนี้ต่อน้ำหนักให้เดชอนันต์วอเวียงศักดิ์สองปอนด์นะ ฉลามทองเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยแปดจุดแปดนะลดไป หนึ่งจุดแปด ส่วนเดชอนันต์เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ก็กลับมาชั่งใหม่ก็ผ่านฉลุย ส่วนคู่เอกครับชิงแชมป์ประเทศไทยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะวัชรพลสิงห์มาวินครับ หนึ่งร้อยสามสิบเมื่อเช้านี้มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด มาสอบแล้วก็เกินไป หนึ่งจุดแปด กลับมาชั่งใหม่ก็ผ่านฉลุยแล้ว ชั่งใหม่ก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด นะ วันนี้เขาเจอกับ มวยจากประเทศญี่ปุ่นนะซิบงเอวะสปอร์ตยิมครับนี่มาคู่เลยวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อเช้านี้ก็มาน้ำหนักพอดีเลยสำหรับ ซีซิบงนะอ่ะวันนี้มวยทีวีสี่คู่นี้ก็ผ่านฉลุยหมดแล้วนะส่วนทางเพจกลุ่มพลังใหม่ก็ไลฟ์ต่อเนื่องมาไลฟ์คู่ขนานไปกับช่องทีวีนะนะไม่มีการพักนะสองทุ่มครึ่งไม่มีนะจบสี่คู่ก็ไลฟ์ต่อทางเพจของไอ้กลุ่มพลังใหม่เนี่ย มงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์ร้อยเจ็ดนะมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์ร้อยเจ็ดมาร้อยแปดจุดสองนะฮะเมื่อกี้กลับมาชั่งใหม่เหลือร้อยเจ็ดจุดสองผ่านครับเขาเจอกับเพชรเอกโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะร้อยเจ็ดประชาเพชรเอกก็มาร้อยเจ็ดจุดสองก่อนลดไปจุดสองผ่านฉลุยครับ มาดูคู่หกหน่อยไกรเพชรน้อยวินอุบลในร้อยห้านะเมื่อเช้ามาร้อยสี่จุดหกครับ เขาเจอกับ เอฟ วัน เพชรมวยไทย เอฟ วัน มา ร้อยห้าจุดหกนะมาร้อยห้าจุดหกก็กลับมาชั่งใหม่ร้อยห้าพอดีครับ แล้วก็คู่ที่เจ็ดครับเปลวสีเงินยอน้ำมันครับเปลวสีเงินยอน้ำมันในร้อยเก้านะ มาร้อยสิบจุดแปดนะฮะมาร้อยสิบจุดแปดกลับมาชั่งใหม่ ก็เหลืออยู่ หนึ่งจุดสอง นะยังเหลืออยู่ หนึ่งจุดสอง นะอาการน่าเป็นห่วงสำหรับเปลวสีเงินนะมวยพี่หมูน้ำมันเนี่ยนะ เขาเจอกล้องบุรพาชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับกล้องบุรพาเมื่อเช้าก็มา ร้อยเก้าจุดแปด นะ ก็ลดไปจุดแปดกลับมาชั่งใหม่เหลือ ศูนย์จุดสอง ผ่านเจลุยมาดูคู่เอกช่วงที่สองนะครับฉลามเงินสิงห์มาวินนี่มาแฝดผู้น้องครับร้อยสิบประชามา ร้อยสิบเอ็ดจุดสอง กลับมาชั่งใหม่ก็ตามพิกัดแล้วฮะร้อยสิบเขาเจอกับสั่งปราบครับผู้กับเลียบล็อกสองร้อยสิบมา ร้อยสิบจุดแปด สำหรับสั่งเลียบสั่งปราบนี่ยังไม่ผ่านนะก็เหลือเหลือเหลือสั่งปราบหนึ่งอยู่หนึ่งคนนะฮะแล้วก็เหลือไอ้เจ้าเปลวสีเงินอีกหนึ่งคนนะนี่คือล่าสุดนะบรรยากาศล่าสุดจากเวทีจากเวทีมวยเยาวชนของทัพอากาศเอ้ามาดูมวยรักมวยชอบกันหน่อยวันนี้วันนี้ชอบสองตัวพอฮะให้เยอะเดี๋ยวผิดพลาดโดนได้คู่แรกระหว่างผาดานแก้วสำริดกับเซมสัน คู่นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยโอกาสไม่ครบยกมีสูงนะผาด่านนี่ก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกต่อยหน้าต่อยท้องเซมสันนี่ก็ประเภทเครื่องดีเซลนะอันนี้ก็เดินปล้ำเดินตีเดินแทงหมัดศอกคมลูกหนักลูกแรงผมว่าคู่นี้คู่ขี้สูสีมากผมยังชอบที่เซมสันสิงห์บัลลังก์ทองสำหรับ คู่แรกเรทอาจจะเป็นรองนะ แล้วก็คู่ที่สองครับซุปเปอร์เชมกับเรียวยะซุปเปอร์เชมนี่ก็ครบเครื่องนะมีหมัดคมนะมีหมัดคมน็อกมาเยอะแต่ไม่ถึงห้ายกสักทีเกินสามยกวันนี้มาดูว่าซุปเปอร์เชมจะจะ ร่างกายเป็นยังไงบ้างเจอกับเรียวยะเรียวยะนี่ก็มีครบเครื่องนะผมยังชอบซุปเปอร์เชมสำหรับคู่สองนะครับและคู่รองในรายการนี่ผมฉลามทองกับเดชอานันต์นี่ก็ประเภทครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะฉลามทองนี่ก็ฟอร์มสดเดชอานันต์นี่ก็มวยเจ้าภาพอันนี้ก็ครบเครื่องนะแต่ได้ข่าวว่าซ้อมเวลาซ้อมไม่ค่อยเต็มที่แต่ยังชอบทรงมวยของเดชอานันต์วอเวียงสะสำหรับคู่รองส่วนคู่เอกนะไม่ได้ฮะข่าวอาชีพเลยวัชรพงศ์สิงห์มาวินช่วงหลังก็มีมงมีหมัดไปชกมวยวันชิปไม่ชิปมาซิมงนี่ก็ประเภทครบเครื่องสูงยาวกว่าอาอาจจะยาวกว่าไอ้เจ้าวัชรพลแต่วัชรพลนี่ดูแล้วหนากว่าผมยังชอบมวยสิงห์มาวินนี่บรรยากาศบรรยากาศหน้าเสือในเวทีน่าจะได้เปรียบออกไปที่วัชรพลสิงห์มาวินวันนี้สองตัวชอบครับเซมสันสิงห์มลังทองกับคู่เอกนำรายการออกไปที่วัชรพลสิงห์มาวิน สองตัวพอวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน้าเพจไว้นะพรุ่งนี้ก็เจอกันที่เวทีมวยรังสิตนะอ่ะวันนี้เฮงๆรวยกับศึกมวยไทยพันธมิตรสวัสดีครับ